ในช่วง patch ที่แล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า deck ดาร์กไลที่จับคู่กับจิบะคอยแล้วก็คิมแกนเนี่ย โห มันเป็น deck ที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ช่วงเดือนมกราคมที่ deck Space Time Smackdown อัปเดตเนี่ย ก็คืออยู่ top meta เลย แล้วก็ตอนที่ Triumph Light เนี่ย ถึงแม้ว่าจะตก top meta มา แต่ว่าก็ยังอยู่ในกระดาน meta อยู่ ยังอยู่ใน top 10 ประมาณ top 5 จนเมื่อประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาก็ล่วงลงมา เหลืออยู่ประมาณแบบ อันดับ 7 อันดับ 8 ประมาณเนี้ย แต่ผมคิดว่าเร็วๆเนี้ยอาจจะกลับขึ้นมาอีกครั้ง เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันมี deck ใหม่ที่เหมือนเป็นการอัปเกรด deck นั้นให้เก่งมากยิ่งขึ้น ด้วยการเสริมกิราติน่า EX เข้าไปนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ คือ deck ใหม่ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ย มันเป็น deck ดาร์กไลนะครับ ที่จับคู่กับคิมแกนแล้วก็เปลี่ยนจิบะคอยมาเป็นกิราติน่า EX นะครับ ซึ่งข้อดีของการใส่กิราติน่า EX เข้ามาเนี่ย ก็คือกิราติน่า EX เนี่ยมันทรงพลังกว่าคิมแกนนะครับ แล้วก็มันใช้สล็อตในการจัดการ์ดเนี่ยน้อยกว่า ก็คือเราใส่กิราติน่า EX เข้ามาเนี่ย2ใบ มันก็กินแค่ 2 สล็อตแต่จิบะคอยเนี่ยมันกินตั้ง 6 สล็อต เพราะว่ามันเป็น Pokemon 3 ร่าง และถ้าเราใส่เข้ามา 2 ชุดอ่ะ มันก็จะยิ่งเปลืองสล็อตเข้าไปกันใหญ่ ดังนั้นพอเราเปลี่ยนมาเป็นกิราติน่าเนี่ย เราก็จะเหลือสล็อตเพิ่มเติมเอาไว้ใส่การ์ด support ที่น่าสนใจสนใจได้มากขึ้นนะครับ มันก็เลยยิ่งทำให้ตัว deck เนี่ยดูน่าสนใจเข้าไปอีก อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ list card กันนะครับก็จะมีกิราติน่า EX ครับ เป็นจำนวน 2 ใบนะครับ มี Dark Light EX ครับ เป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็มีคิมแกนครับ เป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน เห็นไหมว่ามันเหมือนกันกับ deck เก่าเลย แค่เปลี่ยนเอาจิบะคอยออก แล้วก็เอากิราติน่า EX เนี่ยเข้ามาใส่แทนนะครับ อ่ะ นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็จะมีโปเกบอลครับ เป็นจำนวน 2 ใบ มี Rocky Helmet ครับ เป็นจำนวน 2 ใบ มี Professor Research ครับ เป็นจำนวน 2 ใบ มีไซรัสครับ เป็นจำนวน 1 ใบ Pokemon Center Ready ครับ เป็นจำนวน2ใบด้วยกันนะครับ รวมการ์ด FA อีก 1 ใบนะ แล้วก็มีซาบีน่าครับ 1 ใบ มีน้องดอน 1 ใบครับ มีเลส1ใบ แล้วก็มีลีฟนะครับ เป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน และนี่นะครับก็คือ list การ์ดทั้งหมดนะครับของ deck ดาร์กไลที่ไปจับคู่กับคิมแกนแล้วก็เปลี่ยนจิบะคอยมาเป็นกิราติน่า EX นั่นเอง ผมบอกเลยนะว่า deck เนี้ยเป็น deck ที่มี potential สูงมากที่จะขึ้นไปเป็น deck top meta เพราะว่า deck top meta ก่อนหน้าอย่าง deck อาเซอุสกับดีอัลกา ก็รับมือ deck นี้ได้ยากมากๆนะครับ แล้วตอนนี้คนเอา deck นี้ไปใช้ในการไต่ rank แบบโหเยอะจริงๆนะครับ ใครเล่น rank ช่วงนี้มีโอกาสเจอ deck นี้สูงมากนะครับ ดังนั้นหากใครที่ไม่รู้ว่าจะรับมือกับ deck นี้ยังไง เราก็เอา deck นี้ไปใช้งานเลย เอาง่ายๆต่อต้านไม่ไหวก็เข้าร่วมซะนะครับ <laughs> อ่ะโอเค ซึ่งลักษณะการเล่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันในช่วงของ Deck Showcase นะครับ กิราติน่าขึ้นก่อน ดาร์กไลตามหลังมาติดๆ จบ turn ฮะ มาดูว่าใครจะเติมจี้ได้ไวกว่ากัน โปเกบอลไป ดาร์กไลอีกไป คิมแกนมา เติมจี้แล้วจบ turn ครับ แต่ตานี้ถ้าเราเอาคิมแกนขึ้นน่าจะไม่ work ปะ ว้าว โอ้ มี X Speed ด้วย ใช้ได้เลย ตีได้เลยเพื่อน อ๋อ ไปติดให้ใบหลังแทน อ่ะ โอเคมา ตาเราละ Professor ฝั่งนั้นตีสุ่มก็จริง แต่ว่าถ้าสุ่มมาโดนตัวบน Active Zone ผมคิดว่าก็น่าจะสะท้อนได้เหมือนกันนะ เดา ปะ Broken Space Bureau วิมาแล้วมาแล้ว แล้วยังไง จะเอาขึ้น turn นี้เลยไหม ยัง แต่ตาหน้าเอาขึ้นมาตีแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร บนบอร์ดเราคือแบบว่าเลือดเยอะมากนะครับ ตาเมื่อกี้ผมลืมเติมจี้ป่ะวะ ไม่แน่ใจ <laughs> อึบเขาให้ อ่ะ เติมจี้แล้วจบ turn ครับ ตาหน้าจริงๆ ถ้าเขาเอาหนอนขึ้นเนี่ย ผมใช้กิราติน่าบวกเลจบได้เลยนะ อ่ะ แต่ถ้าลง 150 มันเขาคงไม่ดวงดีขนาดนั้นหรอกมั้ง อ่ะ ลองดู <laughs> มาดูว่า damage จะลงหัวใครบ้างนะครับ เขาเติมให้ใบหลังจะได้ไม่ได้โดน จะได้ไม่โดนดึงใช่ไหม ปั๊ม เนี่ยโดนสะท้อนไปเลย แล้วดาร์กไลท์ใบนี้ผิดอะไรเนี่ย โดน101เนี่ย <laughs> น้องผิดอะไร ขอเก็บไปก่อนแล้วกันนะ 60 แต่ฝั่งนั้นไม่มีการ์ดอะไรบนบอร์ดเลยอะ่ะ ก็คิดว่าไม่น่าจะเก็บกิราติน่าได้นะครับ คือบอร์ดผมมันเลือดมันเยอะทุกใบเลยเห็นปะ โอ้ ดาร์กไลท์ ผมไม่มีลีฟนี่นะ แต่เขาก็เหมือนยื้อเกมเฉยๆอะ แต่ก็ไม่แน่หรอก ถ้าในช่วง 1-2 turn ในระหว่างที่เราพยายามเอาดาร์กไลท์ลงแล้วเขาแบบ ดันจั่วได้การ์ดอะไรก็อาจจะพลิกกลับมาชนะก็ได้ คุณจอย ทำอะไรได้อีกบ้าง ทำอะไรแทบจะไม่ได้เลยฮะ เติมจี้ไป จบ turn ฮะ ส่วน turn หน้าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมก็น่าจะชนะแล้วล่ะ นี่ไง มาอีกละ แต่ไม่ทันแล้วครับ <laughs> ไม่ทันละ ตาหน้าผมก็ชนะละ อิลิดา สรุปเขาใช้อิลิดา2ใบหมดไปกับการแบบเติมเลือดให้มานาฟี่นะ โอ้ พยายามฆ่าสุดๆ อ่ะ GG ครับผม จบด้วยกิราติน่าแล้วกัน ปัง อ่ะ ก็ จริงๆเด็คมันเก่งอยู่แล้วอะแล้วก็ รอบเนี้ยพอเราไปเจอหนอนน้ำอะคือหนอนน้ำมันตีกระจายโอเคก็จริงแต่ว่า พอบนบอร์ดมันเลือดเยอะมันเลยเอาลงยากไง
A few moments later.
เผาเกียร์ตี150พอดีไง แล้วผมไม่ได้ติดผ้าคลุมให้ถ้าติดผ้าคลุมโอเคยังพอมีลุ้น แต่ว่าพอมาติดหมวกแต่อย่างว่าแหละต่อให้ไม่ติดหมวกเราก็ติดผ้าคลุมไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าไม่มีหมวกเอาเพราะไม่มีผ้าคลุมในมือนะฮะ โอ้ นอนประกบซ้ายขวาเลย เนี่ยเห็นป่ะ turn ต่อไปก็กิราติน่าก็คือพร้อมละ เอ้ยไม่ใช่กิราติน่าเผาเกียร์ เดี๋ยวนะ ใช้ Professor แล้วกันเนาะ เออหรือจะใช้ Leaf ดี อ๋อไม่ได้สิเราเพิ่งใช้ Professor ไปเมื่อกี้ไง ถอยกลับมาก่อนไหม ตีเลยแล้วกัน ก็ถ้าเขาเอากิราติน่าขึ้นน่ะ เขาอาจจะเก็บ กิราติน่าอีกแล้วโอ้ยพูดผิดพูดถูกถ้าเขาเอาเผาเกียร์ขึ้นตีอ่ะ เขาก็ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยกว่าจะได้ตีใช่ปะเดี๋ยวเราเอาดาร์กไลท์ขึ้นไปตีครับ โอ้ดันมีเผาเกียร์อีกใบ โอ้มีผ้าคลุมมีต่างหาก170ชุ่มฉ่ำ สะท้อนเหลือ150เราตีได้100เขาจะเหลือเลือด50ผมว่ายังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่ คุณจอย ติดจี้ตี20เราตี80ถ้าใช้เลสตี100เหลือ30มีโอกาสที่เขาจะฮิวได้ ใช้คุณจอยฮิวตัวเองก่อนแล้วกัน เอาไว้แบบการันตีตีแล้วน็อกเอาท์ได้เลยอ่ะค่อยใช้เลส ปะ 50มาแล้วมาแล้ว แล้วเขาจะทำยังไงอะมีการ์ดถอยเหรอ อุ๊ย ไม่นะ Professor คิมแกน ดอน ดาร์กไล คุณจอย ลีฟ แล้วเลสอยู่ไหนอะ <laughs> เอ้ย ทำไมเขาตัดสินใจตีอะ เพราะเขาถอยไม่ได้ใช่ไหม เข้าใจเลย อ่ะ GG ครับ ถ้างั้นน่ะ ผมว่าเขามือไวไปหน่อยเมื่อกี้ ใช่ไหม เหมือนเขาติดจี้ผิดใช่ไหม เหมือนเขาไปติดให้ใบหลังไง แล้วเขาไม่ได้ถอยเพาเกียร์ โอเค หวังว่าเกมหน้าจะไม่เจอหนอนทะเลแล้วนะ <laughs> เจอหนอนทะเลสองตาติด GG ครับ เออ งงเลย อ๋อ เขาอาจจะใช้นำจโมหา X Speed ใช่ไหม เออ ก็อาจจะ แต่ไม่ได้ไง
A few minutes later.
เออ เนี่ย ถ้าเราโจทย์ให้คิมแกนต้นเกม ให้มันยืนแบบบน Active Zone แล้ว2ใบนี้ก็ใช้ Ability อยู่แนวหลังแบบเนี้ย คือ Perfect เลย แต่เล่นมา2เกม 3 เกมก่อนหน้า <laughs> ก็คือแม่งกิราติน่าก็คือเสนอหน้ามาก่อนเพื่อนตลอดนะครับ แย่งซีนคิมแกนสุดๆ ว้าว เด็กพิษหรือเปล่านะ ถ้าเด็กพิษจริงก็คือโดนสะท้อนหน้าสั่นนะ ผมบอกเลย <laughs> เว้นแต่ว่าเขาจะ อีโวเป็นร่าง2 แล้วใช้ ability เอา เออ ถ้าอย่างนั้นนะก็ได้อยู่นะครับ อ่ะ จบเทิร์นครับ เติมจี้ไปก่อน เออ เด็กพิษจริงด้วย น้องโดโอ แต่โดโอเจอเด็กนี้ก็แอบอึดอัดนิดนึงเหมือนกันนะ ขอยิงไปก่อนแล้วกัน 20 แล้วก็ติดจี้ อุ๊ยมาแล้วว่ะเนี่ยเห็นไหมถ้าเขาใช้ ability แล้วโยนออกหัวคิมแกนก็จะติดพิษโดยที่ไม่สามารถสะท้อนฝั่งนั้นได้เลยนะครับ ก็ภาวนาให้เขาได้ก้อยโอ้ยไม่นะคิมแกนผม แต่ไม่หรอกถ้าเขาแบบ slow life ปล่อยให้ติดพิษไปเรื่อยๆแบบเนี้ยผมว่าสุดท้ายเรา set up board ทันเวลาอยู่ ยิงปะ เนี่ยเห็นไหมตาหน้าก็พร้อมเล่นละ แต่เราก็มาคิดกันอีกทีหนึ่งว่าจะเอาอะไรขึ้นดี จะเอากิราติน่าขึ้นหรือจะเอาดาร์กไลท์ขึ้น มาย่างโดโอ เด็กเนี้ยมันไว เด็กโดโอเนี่ยไว แต่ถ้ามันจะช้าหรือถ้าจะแพ้อะ เท่าที่ผมลองเล่นมานะ มันมักจะเกิดจากการที่จั่วไม่ได้โดโอสักที <laughs> นั่นแหละนะ แต่นี้น่าจะจั่วได้แล้วมั้ง ไม่งั้นคงไม่เอาขึ้นมา นี่ไง มาละ อุ้ย2ดาวด้วยนะครับ น้องทำหน้าเหวอมากเลยอะ <laughs> แต่ตีอาจจะไม่คุ้มหรือเปล่า โดนสะท้อน 40 เหลือเลือด 120 อ่ะ ถ้างั้นผมขออนุญาตเก็บน้องโดโอไปก่อนแล้วกันนะ ไป คุณจอย หมับเขาให้ฮะ อ่ะ ทีนี้เขาจะทำยังไง เพราะว่าใบนี้ก็ต้องใช้ 2G ครับ ถึงจะตีได้ อุ๊ย แย่แล้ว เอ้ย ไม่นะ อ้า หมดตัว ใช้คำว่าหมดตัวได้เลย <laughs> แย่มาก อ่ะ โอเค อย่างน้อยก็ยังไม่ติดพิษ โดนแก๊งล็อกเก็ต โดนแก๊งล็อกเก็ตขโมย เอเนจี โอเค ขอบคุณนะที่ลีฟมาได้ทันเวลาพอดี ให้ตายเหอะ ไม่เคยโดนขโมยแล้วแบบหมดเนื้อหมดตัวขนาดนี้ <laughs> โอเคจริงๆครับ โอ้ยเกือบ เหรียญมิวทูมันก็ยังขลังเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ผมว่า deck เนี้ยมันจริงๆมันก็คือ deck meta ก่อนหน้าแหละ deck meta ก่อนหน้าก็คือเป็นดาร์คไลที่จับคู่กับคิมแกนแล้วก็ จิบะคอยใช่ไหมแต่รอบเนี้ยเราเปลี่ยนเอาจิบะคอยออกแล้วก็ใส่เป็นกิราติน่า EX เข้ามาแทน ข้อดีคือ1เลยกิราติน่า EX เนี่ยมันทรงพลังกว่า มันเป็น Pokemon ร่างเดียว พอเป็น Pokemon ร่างเดียวปุ๊บเราใส่มาแค่2ใบ มันก็จะประหยัดสล็อตกว่าการที่เราแบบเล่นจิบะคอยแล้วต้องใส่การ์ดมาตั้ง6ใบ ดังนั้นเราจะมี4สล็อตเหลือเพิ่มเติมเอาไว้ใส่การ์ด support อะไรได้อีกเยอะเลย อย่างเช่นเลส ไซลัสแล้วก็การ์ดอื่นๆอีกมากมายที่เรานึกอยากจะใส่นะครับ ดังนั้น deck เนี้ยมันก็เลยเหมือนเป็น deck meta เก่าที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาให้กลายเป็น deck ที่เก่งขึ้น และไม่แน่ว่า deck เนี้ยอาจจะเป็น deck top meta เป็นลำดับถัดไปก็ได้นะครับ ดังนั้นใครที่แบบว่ากำลังมองหา deck ที่เอาไว้ใช้ในการไต่ rank ผมว่า deck เนี้ยน่าจะไต่ rank ง่ายที่สุดณตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ ต่อให้จะไม่ได้ดูคลิปผม หรือว่าต่อให้จะไม่จัด deck นี้ตามอ่ะ หรือต่อให้ผมจะไม่ได้บอกว่า deck เนี้ยเก่งที่สุดอ่ะ แต่ตอนเนี้ยใครที่ไปกด rank อ่ะ ผมว่ามีโอกาสประมาณ 60-70% อ่ะที่จะเจอ deck เนี้ยใน rank แบบรัวๆ อ่ะก็ลองเอาไปเล่นตามดูกันแล้วกันครับ